เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมให้กันด้วยนะผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน Pokemon White version สอง extreme randomizer Nuzlocke นะครับผมก็สำหรับ Pokemon White นะครับก็จะเป็นซีรีส์ใหม่เนอะ part แรกนะครับที่พี่ลงไปเนอะทุกคนก็ตอบรับมาก็ก็ดีอยู่นะครับก็มีคนโหวตมานะครับจะส่วนใหญ่นะจะเป็นบาชาโมรองลงมาจะเป็นบาสลาโอนะฮะและต่อจากบาสลาโอก็จะเป็นจาโรด้านะครับผมก็ถ้าสมมุติพี่ต้องรีเกมพี่ก็จะเลือกบาสลาโอนะถ้าต้องถ้าพี่ต้องรีเกมอีกพี่ก็จะเลือกจาโรด้าแล้วถ้าพี่ต้องรีเกมอีกพี่ก็จะไป เลือกอันใหม่แล้วนะไม่ได้กลับมาอันเดิมนะครับผมมาครับ ก็ อย่างที่พี่บอกไปว่าส่วนใหญ่เขาเลือกบาชาโมกันนะครับผมทุกคนส่วนใหญ่นะโหวตบาชาโมกันนะครับมาครับก็ มันก็น่าจะเล่นได้ดีนะและก่อนที่เราจะไปเล่นกันครับพี่จะพูดถึงกฎของ Nuzlocke อีกหนึ่งรอบนะครับผมกฎของ Nuzlocke นะครับก็คือหนึ่งถนนครับหนึ่งพื้นที่จับได้ จับโปเกมอนได้หนึ่งตัวนะครับผม และ ถ้าโปเกมอนตัวไหนหมดสภาพการต่อสู้นะครับหรือเลือด เอช พี หมดหลอดเนี่ยจะไม่สามารถเอากลับมาใช้ได้อีกนะครับและต้องไปอยู่ในบล็อกลิฟต์นะครับผมแล้วก็ถ้าชนะหัวหน้ายิมนะครับ อ่าจะไม่มีอะไรมาทดแทนเลยนะแบบเออชนะหัวหน้ายิมหนึ่งคนแทนที่จะได้ชุบหรือว่าจะได้ไปจับเพิ่มพี่จะไม่ให้นะครับเพราะว่าพี่อยากลองท้าทายกับตัวเองดูนะว่ามันจะไหวไหมนะครับผม มาครับถ้างั้นนะ เราจะไปเริ่มกันเลยนะผมด้วยคู่หูสุดแกร่งนะบาชาโมนะครับผมมา มาเลยบาชาโม มาครับเราได้บาชาโมมาแล้วนะและตัวละครทุกตัวนะครับพี่ส่วนใหญ่นะพี่จะตั้งชื่อเป็น อ่าพวกอัน ตัวเอกในอนิเมะนะครับผมแต่ว่าก็ตัวนี้เนี่ย พี่อยากให้มันรับสืบทอดชื่อนี้นะเพื่อแบกทีมนะครับ เขานะจะมีชื่อว่าคุรามะครับ สืบต่อจากรอบที่แล้วที่ไฟล์มันหายคุรามะก็ ตายจากโลกไปเลย <laughs> ไม่สามารถกลับมาฟื้นคืนชีพได้ โอเคครับคุรามะฮะมา โอเคครับคุรามะ มาครับชื่อนี้นะฮะมงคลมากรอบที่แล้วเป็นเมจิคาร์ฟแล้ววิวัฒนาการเป็นโดราเปียนแล้วมันก็แบกทีม มาครับ เดี๋ยวเรามาดู stat ของคุรามะกันนะครับผมขอบเอ่อเมย์เขาก็ขอบคุณนะที่ อ่าแบบมารับโปเกมอนตรงเวลานะได้โปเกเด็กด้วยนะครับโอเค มาครับ อะอะไรจูไนเปอร์ <laughs> อะไรเกี่ยวกับจูไนเปอร์โอเค มาครับออสมา เรามาดูโปเกมอนกันนะผมมาคุรามะฮะ โปเกมอนบินพิษ โอ เอ็ม จี เทพชัดๆ เอ่อ โปเกมอนธาตุพิษอ่ะ มันจะแพ้ดิน แต่โปเกมอนบินจะไม่โดนดิน โอ เอ็ม จี ครับ โอ เอ็ม จี อ่า คุรามะครับ แพ้แค่สองธาตุครับ เอ้ย แพ้แค่สามธาตุ ไฟฟ้า หิน แล้วก็พลังจิตนะผม แพ้แค่สามธาตุ สามธาตุเนอะ โอเค stat ของคุรามะนะผม Ability Levitate เอามาทำไมอ่ะ Ability ไม่ดีเลยครับ เพราะว่ามันบินอยู่แล้วเนอะ ก็ damage สิบสอง Defense สิบหก Special Attack สิบสอง Special D แปดนะ Speed สิบหก รับได้ครับ ถ้านะฮะ ต้องจะเล่นกายเล่นเวทก็ได้ก็ได้หมดครับ มี Triple Kick ก็ดีครับ เฮ้ย STAB ถ้า STAB สุดยอดมากครับ มี Triple Kick นะครับผม Silver Wind Shock Wave นะครับ แล้วก็ Shadow Punch เนอะ โอเคครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากครับ มาครับ เดี๋ยวเราต้องสู้กับคู่แข่งนะ โอเค มาเลย เอ้ย Nahmping โออะไรอ่ะ แค่แบบปวด อ่า แค่ปวดขานิดหน่อย ทิ้งกันเลยงั้นเหรอ อะไรกัน เอ้ย นั่นใครเหรอ คนที่จะมารับโปเกเด็กด้วยใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับ คนนี้แหละครับ ได้โปรดเอามันมาให้ผมด้วย ผมอยากแข็งแกร่งขึ้น เพื่อไปเอาโปเกมอนของน้องสาวคืนมาจากแก๊งพลาสมา โอเค เอ่อ ถ้างั้นก็ได้ มั้ง เอ่อ ได้แหละ โอเค เดี๋ยวค่อยบอกศาสตราจารย์อีกทีนึงนะ มาครับ เอาโปเกมอนไป เอาตัวไหนสองตัว เพื่อนนายเลือกไปแล้ว โอเคครับ มา มาครับ เอ่อ ถ้างั้นนายพร้อมจะ battle ไหม พร้อมอยู่แล้วครับ มา เอาล่ะ ฉันนะ จะสู้กับนายด้วยโปเกมอนที่ฉันมีตัวแรก มาครับ versus ไอ้กลัวครับ มา ไอ้กลัวงั้นเหรอ อ่อนแอบอกเลย มาครับ ไอ้กลวกนะครับผม เลือกโดโดริโอ ฮะ มีเหรอ <laughs> มันมีโดโดริโอเหรอ โอ้ย มาร่างสาม versus ร่างสอง ไปครับ ใช้ท่า Triple Kick STAB ด้วย เป็นไง หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ครึ่งหลอดนะ มา Arm Thrust ครับ ท่าต่อสู้ โอ้ หนึ่ง สอง สองครั้งเองเหรอ อ่อนแอมาก partner ของฉันแข็งแกร่งมาก งั้นเหรอ กลับไปเรียนมาใหม่ซะ ถ้า partner นายแข็งแกร่งได้แค่นี้เนี่ย โอเคครับ ร่วงไปแล้ว โอเค ชนะมาได้ครับ คุรามะเวลหกครับ ได้สองร้อยสี่สิบสอง อี พี เลยเหรอ โอเคครับ โอ้โห คุรามะเวลเจ็ดเลย <laughs> มาเวลแปดได้เปล่า เอ้ย ได้ท่าใหม่ครับ Aerial Ace เฮ้ย คุ้นๆนะท่าเนี้ย เดี๋ยวก็ได้แล้วอะ Aerial Ace ท่าดิน โอ้ ท่าดิน ก็ Triple Kick นะครับ มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเนอะ แต่ว่า พี พี มันก็น้อยแหละ เอา Triple Kick ออกครับ เดี๋ยวค่อยใช้ Shock Wave เอาก็ได้ มา โอเคครับเราได้ Arrow X มาแล้วนะครับผม เฮ้ยเวลแปดเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยนี่พูดเล่นนะจริงวะเนี่ย เวลแปดเลยครับอู้ เวลแปดครึ่งเลยเหรอโหผมว่าไนท์มันสุดยอดจริงว่ะกลัว ให้ อี พี เยอะมากอะไรกัน ผมว่าของฉันน่ะไม่ได้เป็นตัวให้ อี พี ซะหน่อย โอเคครับป่ะ ก็ถ้าเป็นพวกอ่าเนื้อเรื่องเริ่มต้นเดี๋ยวพี่จะข้ามให้เนอะเดี๋ยวไปเจอกันตรงหลังเนื้อเรื่องที่น้องเมย์ มาแบบบอกเรานะครับเดี๋ยวค่อยไป เจอตอนนั้นละกันเนอะไปครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน ตอนนี้ครับเราก็ผ่านช่วงเริ่มต้นเริ่มฝึกสอนเสร็จแล้วนะครับผมมา เอาละโปเกมอนตัวแรกที่เราจะได้จับนะครับคือตัวอะไรครับมา เอ้ย รอบแรกอ่ะพี่จับตรงเนี้ยแล้วมันไม่ดีใช่ไหมออกไอ้ไอ้ตัวนั้นอ่ะ พี่เปลี่ยนบ้างอ่ะพี่จะลองมาจับถนนตรงนี้ดู อ่ะมาครับ สุดท้ายเลยออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเทพรองนี่มันยุกซี่นี่นะโอ้ my god <laughs> เฮ้ยเฮ้ยดวงดีเว้ยวันนี้มา อุ้ยแต่โปเกมอนสิบลูกพอป่ะ ปาเลยปาเลย จับมันยุกซี่มาอยู่ในบอลเราเถอะ <laughs> มายา หนึ่ง เฮ้ย มายานะเว้ย ต้องจับให้ได้มาช็อต รอดรอดรอด โอ้รถสปีด เอาเราต้องจับมันให้ได้อ๋อตอนนี้นะเราเหลือโปเกบอลเพียงหนึ่งลูกในการจับเทพยุกซี่ที่เลือดแดงซึ่งพี่คิดว่าไม่น่าติด เพราะว่าล่ามากสุดอะมันได้สามใช่ไหมแล้วมันไม่กระดิกมากกว่าเลยอะตอนเนี้ยมันไม่กระดิกมากกว่าหนึ่งเลย อ่า ยุกซี่ ไม่ทำไมนายทำแบบนี้เสียบอลฟรีด้วย ยุกซี่ไม่นะ วงวันเทพจบละ โอเคครับเสียโควต้าหนึ่ง <laughs> ลาก่อยโควต้าของเรา ลุงนี้ซื้อบอลก็ดีอ่ะชาโดพานะ ชาร์จบีมถ้าต่อยแล้วซูเปอร์นี่แปลว่ามันเป็นมืดใช่ไหม อุ้ยเลยละสี่ว่ะเกือบตาย โอเคบับด้วยอ่ะ ตายซะชาโดพานะ เรียบร้อยครับเป็นมืด ยุกซี่ไม่นะโปเกมอนมืดที่แข็งแกร่ง ล้มไปแล้ว เป็นเศษ อี พี ให้กับคุรามะ โอ้ย อุตส่าห์เจอเทพ แม่งก็ยังจะ ตายอีกโอเคครับเอ่อคนคนนี้นะ ก็เป็นอดีตแชมป์ไม่ใช่แชมป์อีกต่อไป หรือเป็นแชมป์ตอนนี้เป็นแชมป์อยู่เนอะยังไม่โดนโค่นใช่ไหม ทีครับเขาก็มาดมดมกลิ่นเราเฮ้ยนายมีบาชาโมกันเหรอเฮ้ยรู้ได้ไงลุงลุงแค่ดมเองไม่ใช่เหรอ โอเคครับ ก็ถือว่าเราเสียโควต้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเรายังเหลือโควต้าอีกนะ เป็นโควต้าของอะไรนะ ถนนอีกถนนหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีข้างในกับข้างนอกของฟาร์มอีกนะ ก็ถือว่ายังเหลืออีกสามตัวนะ โอ้เสียดายอะนะมันเทพเลยนะยุคซี่ โคตรเสียดายเลย โอเคครับ มาถ้างั้นเดี๋ยวเราจะซื้อโปเกบอลก่อนนะครับผม โอเคครับ ซื้อโปเกบอล เอานะ เหมาหมดตัวเลยครับ เมื่อกี้เจอเทพ เฮ้ย ไม่หมดดีกว่า เอาแค่สิบลูกพอ มันจะแถม Premier Ball ด้วย โอเคครับไป กด yes ครับ เอ้ย พี่ลืมปรับ option เป็น fast แน่เลย มัน มันไปช้ามากเลยอะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอปรับ option ก่อนนะครับ option fast โอเคครับ มา ก็ confirm นะครับผมเอ้ย เดี๋ยวกดผิดกดผิด มามามา มาครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อเลยนะครับ ก็เราหลังจากที่เราเสียโควตาไปหนึ่งโควตาฟรีแล้ว ลุง ลุงรีบไปได้แล้ว ผมจะไปจับโปมอนลุง โอเค เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้พี่ลืมเก็บโปเกบอลตรงนี้เนอะ เดี๋ยวขอเก็บโปเกบอลก่อนนะ มาครับ โอเค เก็บครับ ได้ Restic Status มันคืออะไรอ่ะ ขอดูก่อนนะ มันคืออะไร อันนี้นะครับ มันบอกว่ามีมีอยู่ทั้ง อ่า ตอนเนี้ยมันผ่านมา สามพัน ปีแล้วที่เจ้านี่มีอยู่ เอามาทำไมอ่ะ <laughs> กิฟได้ไหมอุ้ยกิฟได้ด้วย มัน มันน่าจะเอาไปทำอะไรไม่ได้เนอะโอเคครับไป แล้วก็ไปกันต่อนะ ไปจับโปเกมอนในถนนอีกถนนหนึ่ง พี่จะรีบดำเนินเนื้อเรื่องนะ จะได้ไม่เหมือนกับรอบที่แล้วที่แบบ อ่า ไปช้ามาก สิบกว่า part แล้วก็เพิ่งถึงยี่สิบห้านะครับ โอเคครับ ไป เดี๋ยวไปถนนหมายเลขยี่สิบนะ ถนนต่อไป โอเคครับ เราก็ไปถนนหมายเลขยี่สิบกันนะ เอ้ย ตรงนี้ เฮ้ย อะไรอะหลุมเหรอ เฮ้ย มันคืออะไรอะเอามันคือหลุมเหรอเนี่ย จับได้ไหมแถวเนี้ยมัน มันน่าจะมีมอนดิ ใช่ไหม มันไม่มีมอนเลยเหรอ โอ้ย ตกหลุมอีกแล้ว โอเค น่าจะไม่มีมอนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปจับตรงอีกที่หนึ่งนะ โอเค มาครับ เราก็ต้องสู้เทรนเนอร์อีกสองคนก่อนเนอะ ถ้าไม่ ไม่มีอะไรน่าสนใจพี่ก็อาจจะไม่ตัดมาให้ดูนะครับ มาครับ เราก็เคลียร์เทรนเนอร์สองคนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะจับโปเกมอนกันนะ พี่จำได้ทุกคน ตรงเนี้ยเราเจอกับท่านเทพคุรามะใช่ไหม อ่ะ มาครับ เขาจะคือตัวอะไรฮะ ถ้าไม่ใช่ท่านเทพคุรามะนะ มา โอ้ยกินหิน มิฟฟี่ครับ มันเป็น มันต้องกินหินนะ มันถึงจะโวอะ Ability Air Lock เพิ่มพลังโจมตีธาตุบิน หนึ่ง สอง สามครับ โอเคครับติดฮะ ก็สำหรับ เอ่ อ พิปปี้นะครับปรากฏว่าแมลงเหล็กแพ้ไฟคูณสี่ โอ้ย คูณสี่ เล่นก็ยากตายแล้วตกงานแน่เลยตอนนี้ อ่าปิปปี้ครับจะมีชื่อว่าซากุระนะครับ มาซากุระยินดีต้อนรับเข้าทีมเรา มาครับ โหเป็นเพศเมียพอดี มาครับซากุระ มา จากเรื่องนารูโตะ <laughs> มามา มารอบที่แล้วมีซาสึเกะใช่ไหมที่มันกากๆอ่ะ รอบนี้มีซากุระต้องเก่งแน่นอน โอเคครับมาเรามาดู stat ของซากุระ จังกันนะครับผมซากุระเพราะว่ามันแรงเหล็กครับ Ability Air Lock นะผม damage เน้นเวทมากกว่านะผมมี Swift Detect Heal Pulse Suckle Throw นะครับผมอย่างน้อยมันก็พอซับได้ถ้า double นะ โอเคครับใช้ได้ฮะ ซากุระเยี่ยมครับ เดี๋ยวเอาซากุระขึ้นหน้าแล้วกันเนอะจะได้ฟาร์มเวลด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรน่าสนใจพี่จะตัดมาให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอฟาร์มเวลก่อนนะ โอเคสี่ห้า พี ซากุระเวลสามฮะเวลสี่ครับ และถ้าไฟแฟงสำหรับซากุระมันต้องใช้หมัดไม่ใช่เหรอ ไฟแฟงท่าน้ำ ท่ามันโอ้ย อ่าโอ้ยมีซักเกิลโทท่าบินนี่นะ Detect ก็ดีครับ Swift ก็ดี อ่าเอา อยากเอา Heal Pulse ออกนะ อ่ะเอา Heal Pulse ออกแล้วกันครับเพราะว่าถ้ามัน มันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ Heal Pulse โอเคครับไฟแฟงฮะซากุระเวลห้าครับ โหเวลห้าเหรอตีแค่กลุ่มตัวเดียว โอเคครับเราไปกันต่อนะ ก็ไปทางซ้ายนะครับผมเอ้ยตรงนี้ก่อนหน้าเนี่ยเราไม่สามารถเก็บได้เพราะว่ามันเป็น หลุมใช่ไหมตอนเนี้ยแบบฤดูใบไม้ร่วงดอกไม้เอ้ยใบไม้มันก็เลยร่วงลงมาแล้วเราก็สามารถเดินได้นะครับอ่ะ ได้ Energy Root ครับสุดยอดฮะเยี่ยมเยี่ยม ได้ Energy Root ก็ดีนะฮะ โอเคครับเอาล่ะเราเข้าสู่ถนนหมายเลขใหม่แล้วแต่ว่าเราไม่มีเบ็ดตกปลา เนี่ยแหละถ้าถ้าตกปลาได้ก็ตกไม่ได้โอเค ก็เราก็เข้าไปในนี้เลยนะผมมา เราจะจับโปเกมอนตรงนี้กันนะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถจับได้นะครับผมมา ออกตัวอะไรครับตอนนั้นออกเป็นมอนมอนตอนนี้ออกเป็นตัวอะไร โอ้ ร่างสามนี่นะดูมีอนาคตนี่ เอาละครับออกเป็นอูกามอสนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับติดละ โอเค อูกามอสนะครับพิษอีกแล้ว อูกามอสครับโปเกมอนธาตุพิษนะแพ้พลังจิตกับดินนะครับผม โอเคอูกามอสฮะ โอเคครับมานึกได้ละ อุกามอสนะฮะจะมีชื่อว่าริโมรุนะครับ เป็นการ์ตูนที่เป็นอนิเมะที่พี่ชอบมากริโมรุ ริโมรุ มันเป็นอนิเมะที่พี่ดูตั้งแต่ภาคหนึ่งจนจบ มันต้องเก่งแน่นอนจอมมาร ระดับจอมมารมันต้องแข็งแกร่ง มาริโมรุครับ โอเค ได้ริโมรุมาเป็นพวกพ้องเฮ้ยเดี๋ยว ทุกอ่ะเพื่อนเรากลับกลับกลับเดี๋ยวกลับไปฮิวก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยตัดกลับมาตอนที่ฮิวเสร็จแล้วกันเนอะ โอเคครับมาตอนนี้เราก็ฮิวเสร็จแล้วนะโปเกมอนของเรานะทั้งทีมก็กลับมา เอ่อดีแล้วเนอะมาครับเรามาดู stat ของริโมรุกันนะผมริโมรุครับถือ Incense Plate นะครับ ท่าของริโมรุนะครับผมมีมี Twin Needle เป็นน้ำแข็ง Hard Stamp Hard Swap Sky Drop และ Revenge นะครับผมก็เน้นไปทางกายภาพนะเพราะฉะนั้นก็ได้หมดทุกท่าเลยนะครับ โอเคเยี่ยมมากครับ stat ดีครับอุกามอส โอ้โหสุดยอดมาก มาครับถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอ้ยเดี๋ยว item ของอุกามอสอ่ะมันเป็นอะไรเพจสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวขอเอาเพจอุกามอสออกก่อนนะครับ เดี๋ยวขออ่านก่อนมันเพจอะไรถ้าเป็นเพจพิษอ่ะพี่จะให้กับริมเอ่อเป็นคุรมะเออ Incense Plate นะเพจแมลงโอเคครับให้กับใครไม่ได้เลย มันช่วยเพิ่ม damage นะเป็นเพจของอาเซอุสนั่นแหละมาครับเราเข้าไปนี้กันเฮ้ย น้ำมันเพื่อนเราไอ้กวกชาวไร่นี่ว่ะ มาละ ปะทะกับไอ้กวกชาวไร่นะ มาครับไอ้กวก เราสู้กับไอ้กวกสองครั้งภายในคลิปเดียว มาครับไอ้กวกครับส่งเป็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเวลเวลเวล เกิน เวลเก้าครับไอ้กวก เฮ้ยไอ้ไอ้กวกเดี๋ยวใจเย็นนะ เราไม่ได้จะมาทำร้ายนายขอดูเชิงก่อนครับดีเทคครับป้องกันก่อนนี่แน่ เอาละครับกวกใช้ Steamroller นะฮะแบบ ฮะ ใช้ Steamroller ใส่เราเราท่าอะไรนะ เออเราน่าจะ เราเป็นแมลงเหล็กมันตีพิษใส่เหรอ บ้าเปล่า มันมันตีพิษใส่ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนพิษก็ได้มั้ง ป๊าบคุรุมาครับพิษบินนะ เลวิทีโอเคมาคุรุมาครับ มาเลย จงชนะใจตัวเองซะคุรุมะบอทมพาร์นะโยนไม้ไม่ได้ผลหรอก โยนไม้มันจะเป็นการส่งต่อ buff ให้เพื่อนเราแต่ถ้าไม่มี buff ก็ไม่ได้นะไปครับ Shock Wave ครับ ช็อตมันช็อตมันให้ตายเออ โอเคครับ Steamroller ท่าพิษแหละ เออ โอเคครับ Critical Hit เนาะนั่นมัน Critical Hit ทำไม damage มันน้อยจัง ไปครับ Aerial Ace ครับโอ้ อ่า ไอแมลงของฝั่งนู้นนะ แมลงของไอ้กรวกมันเป็นโปเกมอนบินนะครับ โอเคครับ ถ้าโปเกมอนบินก็ Shock Wave ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ เดี๋ยวมันก็ตายละ ไปเลย คลื่นพลัง บาชาโมจะได้คลื่นพลังเลย เอ้ย Power Swap สลับ damage จะแรงไหมอะ damage มันน่าจะแรงอยู่นะ โอเคครับ Shock Wave ฮะ ตี ลาก่อย ถ้าเป็นโปเกมอนบินแล้วทำได้แค่นี้ล่ะ ก็กลับไปเริ่มต้นใหม่ซะไอ้กวก โอเคครับคุรุมะเวลสิบครับ โอ้ยเกือบเกือบสิบเอ็ดละ ซากุระหกครับ ซากุระเจ็ดครับ ซากุระได้ท่าเห่า ซากุระ เฮ้ยโอ้โหได้ท่าเห่า ไม่เอาครับไม่เอาท่าเห่าไปทำไม ไม่เอาครับไม่เอา โอเคครับ เราไม่เอาท่าเห่านะ เรียบร้อยชนะไอ้กลวกมาได้ ไอ้กลวกมันก็แค่เด็ก มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก โอเคครับ ได้อัปเดต Town Map นะ มาครับ สองคนนี้เขาก็จะมาบอกว่า เอาพวกพวกนายเนี่ยต่อสู้กันได้ดีนะ ช่วยโปเกมอนของฉันได้ไหม โปเกมอนของฉันน่ะ มันถูกพวกโจรลักพาตัวไป ช่วยด้วย แลกกับค่า potion เมื่อกี้ ซื้อมาตั้งสามร้อยแน่ เออ พวกแก๊งพลาสมาลักพาตัวหมาไปงั้นเหรอ ผมจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ เฮ้ออะไรของเขาวะ ทำไมเขาต้องรีบขนาดนั้นด้วย เอาล่ะ ถ้างั้นฝากไปช่วยด้วยนะ โอเคครับท่าน เดี๋ยวเราคิวกันก่อนเนาะ มาครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจับโปเกมอนตรงนี้นะ อีกจุดหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นที่ไหม มันเปลี่ยนพื้นที่ไหมอะ เอ ตรงนี้ครับคือหนึ่งจุดใช่ไหม แล้วพอเข้าไปอ่ะมันไม่ได้เป็น cutscene อะไรไง โอเคครับ เข้ามาแล้วมันไม่ใช่อีกหนึ่งพื้นที่นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะจับเพิ่มไม่ได้นะผม ถ้างั้นก็สำหรับใน part นี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และกระดิ่งด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สวัสดีครับ